ยาฮูสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เรากลับมาอยู่ใน The Ken Follett's The Pillars of the Earth เสาค้ำโลกใน chapter ที่ 3 แล้ว อ้าว มาที่โบสถ์เหรอ โอเค แล้วกลับมาเล่น Phillip อีกครั้งนะครับ เฮ้ย
<clears throat>
โอเค แล้วกลับมาเล่น Phillip อีกครั้งนะครับ ที่ตอนนี้เรามีเรื่องของเอกสารที่ว่าชิลิงเนี่ยจะมีสงครามเกิดขึ้น แล้วก็ไอตัวจดหมายเนี่ยจะอยากพิสูจน์มันให้เห็นนะครับ เราเรื่องแบบ เขาเรียกว่าไง
I want to help. I have to stay.
ฉันต้องการจะฉันจะช่วย ฉันต้องการที่จะอยู่ คือตอนนี้คือแบบ เหมือนเรื่องมันเริ่มที่จะแบบลึกขึ้นละเมื่อผมรู้ว่าเหมือนใครที่เราเจอนะครับ คือมันเกิดสงครามขึ้นนะครับเมื่อเกิดสงครามขึ้นเนี่ย ตัวเราก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โอเคเบื้องต้นเราต้องไปหาบิชอปนะครับ เอาละไหนลองขึ้นไปสิ โอเค
<clears throat>
อ้าว
Oh, why must I be so nervous?
ไม่จะประมาทจังวะเนี่ย เป็นผมก็มา เอ้า โอ้โหเหี้ยขนาดเปิดตัวน้ำคิดไทยอีเวนต์
I trust Francis. He knows about these things.
ฉันเชื่อใจฟรานซิส เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไร
How can I help you?
ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ โอเค ตรงๆเลย
I have come to see the bishop.
ผมมานี่เพื่ออยากเจอบิชอปครับ
Who may I tell the bishop is visiting?
ผมจะบอกบิชอปว่าผมเจอใครอยู่ บอกเลย
I am the prior of St.
ผมเป็น บาทหลวงของเซนต์จอห์นอินเดอะฟอเรสต์ครับ
John in the Forests.
เป็นเจ้าอาวาส
And what may I tell Bishop Waleran is the reason for your visit?
แล้วผมจะ บอกว่าบอกเหตุผลที่คุณมาที่ยัง ไง
The bishop insists that I ask.
หรือที่ต้องถามแน่ บอกเหตุผลนะก็ต้องตรงๆอ่ะ
I carry a letter
คือผม
that proves there will be a war.
พกจดหมายที่พิสูจน์ว่าเหมือนจะมีสงคราม
A war?
สงครามเหรอ
Yes, but the bishop may be able to stop it.
ใช่ แต่บิชอป เนี่ย
It is urgent then.
อาจจะหยุดได้ มันเร่งด่วน สินะ
I will let the bishop know that you are here.
ผมจะบอกบิชอปแล้วกันนะ
Please,
ได้โปรด
wait here a short while.
รอแป๊บนึง บอกตรงเลย คือบอกความต้องการเลย โอเค ตอนนี้เป้าหมายคือถามบิชอป วาลาเลน วาลาลัน วาเลลัน ใช่ไหม นี่ชื่ออะไรวะเนี่ย เพื่อ support โอเค
Why would the bishop see me? St.
บิชอป จะเห็นได้ไงเนี่ย
John's Chapel is smaller than this side building.
เซนต์จอห์นเนี่ย ที่วัดเซนต์จอห์นเนี่ย เล็กกว่าตึกข้างๆของเขาซะอีก ประหม่าเฉย คือโคตรประหม่าตอนเนี้ย คือ Phillip ประหม่ามากครับผมก็อย่างว่าแหละมันสงครามอ่ะ <coughs> ขอดูดิ
Did I not tell you to wait?
ไม่ได้บอกให้รอเหรอ
Oh.
โอ้
Come in.
ออกมาเถอะ
The bishop will see you now.
บิชอปเนี่ยอยากจะเจอนายแล้วตอนนี้ เอาละ เนี่ยเราเจอบิชอปตัวเป็นละ โห บิชอป
The Right Reverend Bishop Waleran Bigod.
พระสังฆราชวาเล รัน
Please, sit down.
ได้โปรดนั่งสิอ๋อชื่อวาเลรันใช่ไหมโอ เค
Thank you, Right Reverend.
คุณครับท่านลาเลวัน ลาเลรันอ่านชื่อไม่ได้เวน โอเคผมขอคุยด้วยหน่อยครับท่านบิชอป
Please, call me Waleran.
ได้โปรด เรียกผมว่าวาเลรันเถอะ
It seems you were a little
ดูเหมือนว่า
impatient.
คุณใจร้อนไปนิดใช่
But of course, there is nothing wrong with eagerness.
ไหมแต่ก็โอเค คุณก็ไม่ได้ผิดอะไรที่จะกระตือรือร้น <coughs>
Timothy informed me you are the prior of...
บอกว่าเป็น
St. John in the Forest, Right Reverend.
เจ้าวาดของเซนต์จอห์นเดอะฟอเรนใช่ไหม
Then you must be Philip of Gwynedd.
งั้นคุณก็น่าจะเป็น Phillip of the Gwynedd สินะ
I'm surprised you know my name.
<coughs> ผมตกใจที่คุณรู้ชื่อผม
As bishop, I am the ex officio abbot of Kingsbridge.
อ๋ อ ฉันเป็นเจ้าวาดโดยตำแหน่งคิงส์บริดจ์นะเนื่องจากบิชอป
So I am bound to take an interest.
แล้ว ก็ แน่นอนว่าฉันก็ต้องสนใจอยู่ แล้ว
Oh, God has blessed us in St.
โห
John.
พระเจ้า อวยพรเซนต์จอห์น
I wish God would confer similar blessings on Kingsbridge Priory.
ฉันว่าพระเจ้าจะประทานพรที่คล้ายกันแด่ คิงบิดบ้างอะนะแต่ว่า
Timothy said you were talking about a
เหมือนนายกำลังพูดเรื่องสงครามใช่ไหม
war.
ใช่ครับมันคือสงครามครับ บอกเลยก่อนดีวะ
I expect you know that Stephen of Blois has claimed the throne of England.
ผมคิดว่าคุณรู้ เรื่อง ของกษัตริย์สตีเฟนที่ว่าจะ ขึ้นไปครองราชย์
With the blessing of the church.
ที่ อังกฤษแล้วสินะครับ
Already? I had heard of plans and of aspirations.
แล้วเห รอ ผมได้ยินเรื่องราวและความปรารถนาแล้ว
This is very good.
ซึ่งมันก็ดี
I have met Stephen.
ผมเคยเจอสตีเฟนแล้ว
As bishop, I am much involved in politics.
และแน่นอนว่าเนื่องจากเป็นบิชอปเนี่ ยผมเลยมีเข้าร่วมกับ
Of course, the church can never be involved enough.
การเมืองมาก แน่นอนคริสตจักรเนี่ยก็เลยไม่สามารถเข้าร่วมได้เยอะ
Now,
เอาละ
how do you know of this?
แล้ว คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง
Ah, your brother Francis is working for Earl Robert of Gloucester, is he not?
อ๋อ หรือว่าฟรานซิสเนี่ยที่ ทำงานให้ลอร์ดโร เบิร์ตเนี่ย
Did he tell you?
เป็นคนบอกใช่ไหม บอกเหรอไม่รู้
<coughs> Excuse me.
<coughs> ขอทานอภัยครับ
No, I heard at a guest house on my way to Kingsbridge.
<sighs> ไม่ คือ ผมได้ยินมาจาก
Unfortunately, I rarely see my brother.
ที่ ห้อง ห้องรับแขกนะครับ
You both must be very busy indeed.
ไม่ค่อยได้ เจอน้องชายเลย ค่อนข้างจะไม่ทั้งคู่ไม่ค่อยว่างเลยนะ
You mentioned a war.
คุณพูดถึงสงครามใช่
Tell me, Philip,
ไหมบอกฉันสิ
why are you here?
Phillip คุณมาทำอะไรที่นี่
Oh.
เอ่อ <tsk> เครียดเลยว่ะอย่าโลกจดหมาย
Was I wrong to come to you, my bishop?
ผมมานี่ผมคิดผิดหรือเปล่าครับ
Maybe I should have taken the letter to the Sheriff of Shiring.
หรือว่า ผมควรจะไปหา
Eustace is ungodly, arrogant, grasping, and corrupt.
อืม
So are all sheriffs. Philip,
Phillip
how did you get this letter?
เอาจดหมายนี่มาได้ไง ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยป่ะเบนซิสกูจะไม่พูดถึงมึงเลยนะ
I found it among Prior James's documents in Kingsbridge.
คือผมเจอในเอกสารของบาทหลวงเจมส์ที่คิงบริดจ์นะครับ
I am staying there for a few days.
คือผมอยู่ที่นั่นมา
Prior James.
หลายวันเจ้าอาวาสเจมส์เหรอ
May he rest in peace.
เฮ้ย บอกว่าเขาจะ พบสู่สุคตินะ
Did he not order everything to be burned?
<coughs> เขาไม่ได้บอกให้เผาทุกอย่างเหรอ
You know about this?
คุณรู้เรื่องใช่ไหมครับ
Sub-Prior Remigius mentioned it once.
รองเจ้าอาวาสเรบิกิอัสเนี่ยบอกละ
I asked them not to burn James's books.
ผม บอกว่าอย่าเผาเรื่องเกี่ยว กับสมุดของ
The brothers agreed.
เจมส์นะครับแล้วก็เราทุกคนก็เห็น
Well,
ด้วยอ๋อ
and there you found the letter.
แล้วคุณก็เจอจดหมายนี่เหรอใช่ครับ
Yes.
Timothy,
เฮ้ยที่
leave us.
ปล่อยเราไปเถอะทิโมธีไหมโอเค
And did you find
แล้วคุณเจออะไรอีกหรือเปล่าล่ะ
anything else?
No,
ไม่ครับ
just the letter.
แค่จดหมาย
The messenger carrying it had an accident and
คือคนส่งสาร เนี่ยเหมือนประสบอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตที่คิงบิด
died near Kingsbridge. <sighs>
เฮ้ย
A war would cost
สงครามมัน ทำให้คนเสียชีวิตมากมาย
so many lives.
God thunders wondrously with his voice.
พระเจ้าทรงเป็นเสียงคำรามอย่างอัศจรรย์
He does great things that we cannot comprehend.
พระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ใหญ่โตเกินกว่าที่เราจะเข้าใจ ได้
The Book of Job.
โอ้สมุดของโจบ
But this is not the work of God,
แต่นี่ไม่ใช่การกระทำของพระเจ้านะครับ
but of Earl Bartholomew.
นี่มัน
<laughs> You are truly the man I have heard so much about.
โอ้ ในคุณชายที่ฉันได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้มามาก เลยสินะ
I will call on friends of mine.
เดี๋ยวผมจะเรียกเพื่อนของผมมาแล้ว
Pray for us that we can put an end to Bartholomew's plan before it is too late.
ก็ เดี๋ยวก็จะ คุยกันเรื่องว่าเราจะคุยยุติแผน ของบาโลมิวได้
You did a brave thing for our church, Brother Philip.
ก่อนที่จะสายเกินไป คุณทำสิ่งที่กล้าหาญ มากเลยเพื่อคริสตจักรของเรา
A brave thing indeed.
เป็นสิ่งที่กล้าหาญจริงๆเฮ้ย
Ah.
You'll go back to Kingsbridge Priory now and forget about the sheriff, won't you?
คุณกลับไป คิงบิดได้ แล้วแล้วก็ ลืมเรื่องทั้งหมด โอ เคไหม
I will.
ครับผม
And
แล้วก็อย่าพูดเรื่องนี้กับใครเลย
don't speak of this to anyone there.
นะ
I shan't.
ผมจะไม่เลยครับ มันต้องรู้อะไรแน่ๆเลยว่ะบิชอปรู้เรื่องทุกเรื่องเลยนะ ดูสายตาดิ กูแปลกๆละ กูว่าเราไม่ปลอดภัยละ ไม่ปลอดภัยเอาซะเลย Phillip มึงไม่ปลอดภัยจริงๆ <laughs> กูรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยกลับดีกว่ากลับเลยได้ใช่ไหม
Time to go back.
โอเค ได้เวลากลับไปแล้ว
I haven't fed you yet, right.
ไม่ได้ให้อาหารเลยใช่ไหม เออให้อาหารกัน
I'd better feed her before we leave.
โอเคแล้วน่าจะให้อาหารก่อนออกนะโอเคให้อาหารใช่ไหม
Such a grand
เป็น ราชวังที่ใหญ่มาก แล้วเราจะให้ อ๋อ นี่นี่นี่
Such a
นี่ นี่ แอปเปิล
My pony needs to be fed soon. Should I take some?
ม้าเนี่ย ต้องได้รับการกิน อ๋อ โอเค แอป เปิล
I will take just a couple.
เอาแค่อันสองอันพอนะ ให้ม้ากินนะครับ คือผมให้ม้ากินน่ะ มาพอนี่ เดี๋ยวหากูขโมยไหมเนี่ย ไม่ได้ขโมยนะ เอาม้าให้กิน เอาให้ม้ากิน
There you go.
อ่ะ เอาไป อร่อยไหมจ๊ะ
You're still hungry, aren't you?
หิวอยู่เหรอ ฮะ
We should leave.
เราไปได้ละ เอากินต้องกินอีกเหรอ
I'd better feed her before we leave.
ต้องให้อาหารก่อนที่เราจะไปนะ แล้วจะเอาไงอาหารอันนี้ อ๋อ นี่ไง หญ้า กินหญ้าได้ไหม
My pony should be fed. Do I just take some hay?
ม้าของผมเนี่ย จะต้องได้รับการกิน เอาหญ้าไปไหม โอเค เอาหญ้าไป
My pony needs to be fed.
เอาหญ้าไปเลย มา หญ้าเปียกและเย็นนิดหน่อย โอเค คือเอามาหมดอะตอนเนี้ย ให้ม้ากินหน่อยนะ พอดีผมค่อนข้างรีบนะฮะ ให้ม้ารีบมาไปหน่อย
I'd better
อ๋อลืม อ่ะ
Here.
นี่เอาไปสิ งำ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 อร่อ ย
Time to leave, old friend.
โอเค ได้เวลาไปแล้วเพื่อนยาก กลับไปที่ King's Speech ใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่า Bishop อะค่อนข้างมีอะไรเอากลับภาพมาที่แจ็คอีกแล้ว
Did you pack enough food?
เอาอาหารมาพอหรือยัง
It will be a while before you get to eat smoked venison again.
พักใหญ่แล้วกว่าจะได้กินเนื้อกวาง
Yeah, I took some.
เย่เย่ผมเอามาแล้ว
Anyone seen Martha?
เห็นมาท่าบ้างไหม
She said she had to piss.
เห็นว่าเขาจะไปฉี่น่ะ
All right.
โอ เค
I'll go get her.
เดี๋ยวผมไปหาเธอเอง กลับมาเล่นแจ็คอีกแล้ว
You're a mason too, right?
เป็นช่างอิฐเหมือนกันใช่ไหมอ๋อฮะ
Uh-huh.
So, what have you built so far?
แล้วสร้างอะไร ล่ะ
I'm sure Jack would love to hear about your work.
ฉันแน่ใจว่าแจ็คชอบที่เรื่องราวพวกนี้เลยนะ
Houses.
บ้าน
I mostly carve rocks. I haven't built much yet.
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหิน
That must be hard work.
Right.
นั่นยากแน่เลย <coughs> ใช่ เฮ้ย ให้คุยแม่คุยดีหน่อย เฮ้ย พูดจาไม่เข้าท่าเลยว่ะ อันนี้ เอ้า ใครร้องไห้
Tell me, how are you getting along?
เป็นไงบ้าง เข้ากันได้ดีไหม
Fine.
ก็โอเค
You know, you don't have to be afraid of me.
เฮ้ย รู้ไหม คุณไม่ต้องเป็นต้องกลัวฉันนะผมไม่ได้กลัวนะ
I'm not afraid.
เอ้า มาท่า มาทำตรงนี้ ร้องไห้ทำไมมาท่า อ้าว เป็นไร
They're looking for you.
เป็น มาหาเธออยู่นะ
Don't want to leave. It's so dangerous out there.
ไม่อยากไป มันอันตรายมากเลยข้างนอก นะคะ
I don't want to get robbed again.
ไม่อยากโดนปล้นอีกแล้ว แม่จะต้อง กูมีหนังกระติกที่โคตรเทพอยู่
I've got a slingshot.
ฉันมีหนังกระติก
Maybe you could teach me how to use it.
บางทีอาจจะสอนหนูใช้บ้างได้ไหมคะโอ้ได้สิ
I will.
Papa usually protects me.
พ่อมักจะปกป้องหนูตลอดเลย
He can't always be around.
แต่เขาอยู่ตลอดไม่ได้
He needs to take care of himself too.
เขาก็ต้อง ดูแลตัวเองเหมือนกัน ใช่ต้องดูแลตัวเอง ต้อง
You need to learn to defend yourself.
ก็ เธอต้องเรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเองบ้าง นะ
I want to, but I'm still so small.
หนูต้องการแต่ว่าหนูยังตัวเล็กอยู่เลย
And I want to stay here where it's safe.
หนูต้องการที่จะอยู่ที่ที่มันปลอดภัย อ่ะ อันนี้เลยของแม่กูให้เลย กูไม่ได้ใช้แหละ
This knight is Charles the Great.
นี่คือชาวผู้ยิ่งใหญ่เขาจะปกป้องหนูเอง
He will protect you.
Oh.
โอ้
Am I his princess?
แล้วฉันเป็น
You are.
ฉันเป็นราชินีของเขาหรือเปล่า ใช่แล้ว
Together you are brave and smart and will never give up.
ด้วย กัน เธอจะเก่งและฉลาดมาก
All right.
โอเคค่ะ น่ารักว่ะ มาท่า
I have to stay steadfast.
หนูจะต้อง มั่นคงเข้าไว้
Thank you, Jack.
ขอบใจมากนะพี่แจ็ค มาท่า ลูกอยู่ไหน
Come on.
ไป แต่เนี่ย ผมว่า
We're going on a great quest.
เราจะต้องไปทำ quest อันยิ่งใหญ่ แต่เนี่ยผมว่าผมจะเป็นพี่ชายที่ดีต่อมาท่า น้องน่าสงสารจริงครับ โอเค อันนี้เราจะไปไหน อันนี้ซินเจอร์ฟอเรสอยู่ขวา
On our way, I told Martha the names of my trees.
มือ ระหว่างทางเนี่ยฉันได้บอกชื่อต้นไม้ใหม่
There was the birch, Jerusalem,
ของฉันให้มาท่าฟัง
and the oaks, Alexandria and Byzantium.
ต้นเบิร์ช เยรูซาเล็ม และก็ต้น โอ๊ก
When I pointed out Rome,
เล็กซานเดรีย และไบเซนไทน์
she laughed and named an apple tree Southampton.
เมื่อฉันชี้ไปที่เอมต้นแอปเปิลที่ชื่อว่าโรม เธอก็ หัวเราะและตั้งชื่อต้นแอปเปิลว่า
The farther we walked, the merrier she became, christening all the new trees
เซาท์แฮมป์ตัน เยี่ยวเกินยิ่งเราเดินไปไกลเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น
Winchester, Bath,
ในการตั้งชื่อต้นไม้ต่างๆวินเชสเตอร์
Salisbury, while I grew quieter and quieter.
บาร์นซอรี่ แต่ขณะที่ฉันที่ เริ่มที่จะเงียบลง แล้วก็เงียบลงเรื่อยๆ แข่งกันตั้งชื่อต้นไม้เฉย ก็ดีนะ หาอะไรทำ
Finally, we arrived at a large road.
โอเค สุดท้ายเราก็ได้มาถึงถนนใหญ่
This heads toward Shiring, Tom said.
ทอมบอกว่าจะมุ่งหน้าไปที่ชิลิง
The strangest name of them all.
ชื่อที่แปลกที่สุด ในบรรดาชื่อทั้งหมด ชิลิง เธอมีสงครามไม่ใช่เหรอ <coughs> หายแล้วไปชิลิง มันมีสงครามไม่ใช่เหรอ อันนี้เราไปผ่านเฮสเตตก่อน Bishop Palace อ้าวที่เพิ่งไปนี่นะ แล้วก็ Saint John Forest โอเค ไป ชิลิงล่าง
By noon, we had reached the edge of town.
ถึง เที่ยงเราก็มา
Mother gave us some dry prunes to chew while she argued with Tom
ถึง บริเวณ ชานเมือง
whether we should head directly to town or
แม่ให้ลูกพรุนแห้ง กับเรา
past the palace of the so-called bishop.
ไว้เคี้ยวเล่นในขณะที่เธอก็ เถียงกับทอมว่าเราควรจะไปที่เมืองโดยตรง หรือผ่าน
Tom was hopeful to find work at the palace, but
ราชอาณาจักรบิชอปที่เรียกตัวเองบิชอป ก่อน ทอมมี ความหวังที่เราจะหางานทำงานในวังบ้าง
Mother seemed uneasy.
แต่ว่าแม่ดูที่จะไม่สบายใจ คือไม่เหมือนแม่เราอ่ะจะไม่ค่อยชอบที่จะบิชอปเนาะ แต่ว่าก็อยากให้ไปที่เมืองเลย แต่นี่ก็อยากไปหางานที่นู่นก่อน กูเลือกสินะ ไปหาบิชอปก่อน หรือว่าไปที่เมืองเลย คือความคิดผมอ่ะ คือเราเป็น outlaw เว้ย พอเราเป็น outlaw อ่ะ ตอนนี้คือผมในนามที่ตัวเราคงเป็นแจ็คเนาะ ยังไงผมว่าผมไม่อยากที่จะไปหาบิชอปก่อน คือผมเชื่อว่าผมอยากไปที่เมืองเลย แล้วก็ค่อยไปหาดูว่ามีงานอะไรหรือเปล่า โอเค เราจะไปที่เมืองเลย
Mother seemed happy to head directly into town and avoid the palace.
แม่ดูจะพึงพอใจมากที่มุ่ง
These churchmen are all crooks, she said.
ไป ในเมือง โดยที่หลีกเลี่ยงพระราชวัง พวก นักบวชเนี่ยเป็นพวกโกง
But Tom answered with a worried expression on his brow.
กินทั้งนั้น เธอบอกว่า ไว้อย่างนั้น แต่ทอมเนี่ยก็บอก
They might be the only ones willing to hire a mason around here.
เสียงน่ากังวล ว่าพวกเขาอาจ จะเป็นกลุ่มเดียวที่ยินดีที่จะจ้างช่างก่ออิฐแถวนี้ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร เราอย่างน้อยเข้าเมืองมาก่อน เดินเข้าไปตรงที่เมืองเลย ปั๊บ
Shiring was full of people looking for work.
ที่ลิงเต็มไปด้วยผู้คนที่กำลังหางาน
Mother and Tom kept asking around while we rested our feet at the market.
แม่แล้วก็ทอมเนี่ยก็ ถามไปเรื่อยๆในขณะที่เรานั่งพักที่ตลาด อัลเฟรดเนี่ย
Alfred gave me a look as if he wanted to punch me,
ก็มองห น้าฉันเหมือนต้องการที่จะล่อฉัน
but I only stared at the buildings, amazed by the straightness of their walls.
ล่อหน้านั่นนะแต่ฉันกลับจ้องไปที่ มองที่อาคารต่างๆ แล้วก็รู้สึกทึ่งกับความเรียบตรงของผนังอาคาร ก็คือแบบคือตัดสินใจอะนะเด็กตัวเล็ก
Finally, Mother called us over. Rumor had it that the Earl of Shiring was hiring all kinds of
ในที่สุดแม่ก็ เรียกให้เราไป หา แล้วก็มีข่าว ลือเกี่ยวกับชิลิง
It was then that I heard a man in a robe say,
จ้างที่ จ้างคนทุกประเภท เอาข่าวลือเนาะในขณะนั้นเองเนี่ยตัวของ
"That voice,
เราก็ได้ยิน ชายสวมเสื้อคลุมบอกว่า
it's her,
เสียงนั่นเอง
the witch.
นั่นเธอแม่มด
She was here 10 years ago."
เธออยู่นี่มา10 ปีแล้ว แล้วก็ไม่มีใคร
But apart from me, no one took notice.
สังเกตนอกจาก ข้าเลย 10 ปีอะแม่มดหมายความว่าไงวะ โอ้ ชิลิง อันนี้คือเราตรงไปที่เอลคาสเซิล เดินทางไป เดินทางไปที่เอลริงคาสเซิล โอเค มันมีอะไรไหม ปราสาทเอลบาโทโลมีส นี่ไง อย่างน้อยก็เจอเมืองแล้ววะ แล้วไงต่อ ภาพผมว่างานภาพมันก็สวยมากอยู่เลยนะ อ้าวนี่ใครเนี่ย
You don't know me. You're misjudging whatever it is I did.
วิลเลียมคุณ ไม่รู้จักผม คุณมักจะต้องตัดสิน ผมผิดๆในทุกครั้งที่
I'm willing to forgive your mistake if you accept my offer now.
ผมทำเลย ผมต้องการที่จะให้อภัยกับสิ่งที่
This is all about family honor to you, isn't it?
คุณทำ นี่มันเรื่องของเกียรติยศของ ครอบครัว ไม่ใช่หรือไง
Perhaps I should tell you about my mother. She was a happy person who loved to laugh and tell stories.
หรือว่าจะบอกเรื่องของแม่ เขา เป็นคนที่มีความสุข มากๆชอบตลกชอบเรื่อง
But father made her miserable.
เล่า
Oh, he's not a bad man, but solemn and strict.
แต่พ่อก็ทำให้เขารู้สึกไม่ดี เขาไม่ใช่คน แย่นะ
She hated him so much she died from it.
แต่ก็เป็น คนที่ค่อนข้างเคร่งขรึมแล้วก็เคร่งครัด
Are you saying you don't like
เกลียดเธอจะตาย
You're so self-centered.
เป็น ศูนย์กลางหรือไงวะ
You never think about anyone else's feelings.
ไม่ เคยคิดถึงความรู้สึกใครเลย
You have no refinement and you can barely read.
มีความละเอียดอ่อนแทบ
What were you expecting?
ดูไม่ได้เลย คุณคาดหวังอะไรกันอยู่กัน แน่
One day you will see that you are wrong,
วันหนึ่งจะรู้ว่าเธอ คิดผิด
and then I won't be so forgiving.
แล้วฉันก็จะไม่ให้อภัยเธออีกต่อไป คืออะไรวะ คุยกับใครอ่ะ
All right.
โอเค
Let's hope it's true and the Earl needs us.
หวังว่าจะจริงนะที่
Yeah, I'm starving.
เอลไม่ต้องการเรา เ ฮ้ยผมหิวมากเลยอัลเฟก
Alfred, keep an eye out. I'll be right back.
ลองไปดูลาดราวสิ เดี๋ยวพ่อจะกลับมา
And boys,
แล้วก็เด็กๆดีกันเข้าไว้ล่ะ
try to be nicer to each other.
An eye out for what?
ให้ดูอะไร
Papa wants him to look for things that are broken.
พ่ออยากจะดูสิ่งที่ มันพังน่ะ
Some people don't know they need a mason until you show them.
คนไม่รู้หรอกต้องการช่างอิฐจนกว่าคุณจะแสดงให้พวกเขาเห็น ว่าเราอยู่นี่
Papa could fix their walls or build a house.
พ่อเนี่ยซ่อมกำแพง เนี่ยสร้างบ้านได้
One man can build an entire house?
หรือถึงสร้างบ้านทั้งบ้านเลย
I want to see.
โอ้อยากเจอเหมือนกันนะ
Learn what you can, but don't stray too far.
Ugh.
อย่ารู้เท่าที่ทำได้นะแต่อย่าหลงทางล่ะ
Why won't anyone just give me something to eat?
ไม่มีใครให้ฉันกินอะไรเลยขี้บ่นจริงๆเว้ยเอาเฟกกูเอาละก็เดี๋ยวใน part ที่5ก็อาจจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเป็น part สั้นๆเนาะประมาณ19นาที ก็คลิปหน้าเดี๋ยวก็ต้องขอพักไปเรื่อยๆนะช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะทำมากแต่ผมก็พยายามทำให้มันจบอะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเพื่อจะถ่ายทอดแล้วก็จะให้ทุกคนได้ลองดู gameplay แล้วก็หาซื้อมาเล่นเองนะครับอาจจะไม่ต้องรอผมเล่นจบก็ได้นะแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมวันนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ